หลังจากที่เราตั้งเสาพื้นทั้ง 16 ต้นเสร็จแล้วนะครับ ก็คงต้องถึงเวลาที่เราจะต้องรื้อหลังคาเก่าออกด้วย ก็จริงๆก็ยังไม่อยากรื้อเท่าไหร่นะ เพราะว่าแดดร้อนมากเลยนะครับ มีหลังคาก็จะช่วยบังแดดและทำงานได้นะครับ แต่คราวนี้เราต้องเดินหน้าต่อละนะ ต้องเอาออก ก็กระทุ้งออกไปเลยนะครับ ส่วนตัวโครงไม้เองก็ต้องค่อยๆปีนขึ้นไปถอดน็อตออกด้วยนะครับ หลังจากที่รื้อหลังคาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องทำการขุดเสาเดิมออกด้วยนะครับ ทีแรกผมก็คิดว่าจะใช้เสาเดิมเป็นโครงหลังคาไปเลยนะครับ แต่ดูสภาพแล้วคงจะใช้งานไปได้อีกไม่นานนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ อุปสรรคของเราก็เหมือนเดิมนะครับ คือเจ้าพื้นปูนนะครับ ต้องทุบทำลายออกก่อนนะครับ เราถึงจะเอาเสาเดิมออกได้ งานนี้ก็ใช้พลังงานกันไม่น้อยทีเดียว สำหรับเสาโครงหลังคาใหม่นี้นะครับ ก็จะเป็นเสาปูนหน้า 5 นิ้วนะครับ สูง 4 เมตร หัวเสาก็จะเป็นแบบมีเหล็กโผล่นะครับ ก็สั่งมาจำนวน 12 ต้น ราคาต้นละ 720 บาทนะครับ ก็รวมเป็นเงิน 8,640 บาท เพื่อนๆบางคนคงสงสัยว่าทำไมต้องแยกเสาพื้นและเสาโครงหลังคาออกจากกัน อันนี้ไว้ผมมาอธิบายอีกทีในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ